강원도 1 2024년 8월 5 결혼식. 많은 자녀를 상징하는 것은 무엇입니까? 배추와 밥입니다. 1. 회사에서 해고되었을 때 일정 기간 금전적 지원을 받을 수 있는 사회보험은 무엇입니까? 고용보험. 2. 국민은 기본권을 보장받기 위해 국가의 재판이나 청원 등의 요구를 할 수 있는 권리는 무엇입니까? 청구권. 3. 새 집으로 이사를 간 다음 가족, 친지, 지인 등을 불러서 잔치를 하는 풍습을 무엇입니까? 집들이. 4. 월급과 같이 개인에게 소득이 생기면 국가에 내는 세금은 무엇입니까? 소득세. 5. 조선 초기에 백성이 억울한 일이 있을 때 북을 쳐서 임금에게 알리던 민원제도는 무엇입니까? 신문고제도. 6. 한국에서 사용되고 있는 지폐 종류는 무엇입니까? 1,000원, 5전, 10,000원, 50,000원. 7. 대한민국 국적에 관련한 법이며 대한민국 국민이 되는 요건에 대하여 규정한 법률은 무엇입니까? 국적법. 8. 법률이나 정부의 정책이 헌법과 헌법정신에 비추어 맞는지 틀리는지를 판단하는 곳은 어디입니까? 헌법재판소. 9. 역사적으로 한자, 유교, 불교 등 우리나라에 문화적으로 많은 영향을 주었고 현재 최대 교역국가입니다. 그 나라는 어떤 나라입니까? 중국. 10. 우리나라의 전통놀이로 모래밭에서 두 사람이 샅바를 잡고 겨루는 놀이를 무엇이라고 합니까? 씨름. 11. 국가 권력이 특정 개인이나 집단에 되지 않도록 권력을 세 개의 기관에 나누어 놓은 삼권 분립에서 삼권은 어디입니까? 입법부, 행정부, 사법부. 12. 사람들에게 의견을 물어 가장 많은 사람들이 선택한 의견으로 결정하는 원리를 무엇이라고 합니까? 다수결의 원리.
สอบจริงนะคะที่เพื่อนบ้านเอามาแชร์กันนะคะ อันนี้ทำสถิติให้นะคะ แล้วก็วันที่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 7 เดือนย้อนหลังนะคะ ในข้อสอบจริงมันก็จะรวมทั้ง5หมวดเนาะ อย่างเช่นข้อ1เนาะ ข้อ1เนาะพันซามอยู่ในหมวดที่4ในเล่มสีฟ้าค่ะ มีในเล่มสีฟ้าหมดเลย มีในเล่มสีฟ้าหมดเลยค่ะ มันก็จะมีในเล่มสีม่วงในเล่มใหญ่ก็มีนะคะ ประมาณ2-3ข้อมีไม่ค่อยเยอะ แต่ว่า point มันไม่เปลี่ยนค่ะ แล้วก็ทงอินบูก็อยู่ในเล่มสีฟ้าค่ะ ทงอินบูก็อยู่ในเล่มสีฟ้าข้อ2อยู่ที่หมวดที่4หมวดกฎหมาย ข้อที่3นะคะอยู่เล่มสีม่วง เล่มสีม่วงก็คือ575ข้อ แต่ว่า point มันไม่เปลี่ยนอีรุมโร point มันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เจอบ่อยนะกึมยงคิมเมียงเจแล้วก็ฮยอนปอบเจพันโซฮยอนปอบเจพันโซข้อนี้ก็อยู่ในเล่มสีฟ้าหมวดกฎหมายโคยุบูข้อที่5โคยุบูหมวดที่4กฎหมาย ข้อที่6ก็อยู่หมวดกฎหมายซอนกอซาแดซอนกอซาแดมันแฮโพเซโออันเนี้ยแล้วก็จูอิลเจโด point ของมันนะคะก็คือมินจูอยู่ที่หนังสือเล่มสีฟ้าหมดเลยอยู่ที่หมวดที่4ค่ะอันนี้ข้อสอบจริงนะอันนี้ได้15ข้อ พันดุนกรข้อที่8พันดุนกรนะคะอยู่ที่หมวดกฎหมาย กูเชชอง กูเชชองนะคะอยู่ที่หมวดกฎหมายอวนีนานโอวันพัดอิน อยู่ที่หมวดสาธารณรัฐเกาหลี โอกุปับโอกุปับเล่มสีม่วงค่ะอยู่ในเล่มสีม่วงเล่มใหญ่ข้อนี้อยู่เล่มสีม่วงเล่มใหญ่อันนี้อยู่เล่มก็คือเล่มสีม่วงมันจะมี575ข้อก็คือมันจะรวมหมดเนาะแต่ว่าเล่มสีฟ้าเขาคัดมาให้มันเหลือน้อยๆค่ะเหลือ300ข้อที่ออกบ่อยมีทั้ง5หมวดนะ5หมวดหมวดหนึ่งก็อยู่ประมาณ35ข้อ40ข้อค่ะหมวดที่เยอะที่สุดก็คือหมวดกฎหมายค่ะ หมวดที่เยอะที่สุดก็คือหมวดกฎหมายนะคะ อันนี้ก็อยู่หมวดที่ 5 ข้อที่ 13 อยู่หมวดที่ 5 ข้อที่ 14 นะคะ อยู่ที่หมวดที่ 2 แล้วก็ข้อที่ 15 นะคะ โนเบล โนเบลอยู่ที่หมวดที่ 5 เนี่ย อันนี้ข้อสอบจริงสามารถเอาไปฝึกได้นะคะ ก็คือเนี่ยเอาไปฝึกได้ค่ะเอาไปฝึกได้ ประมาณนี้นะคะ ก็คือก่อนที่จะมาจำข้อสอบจริงนะหนูแนะนำจำในเล่มสีฟ้า 300 ข้อให้หมดก่อนนะคะ ถ้าพี่จำในเล่มสีฟ้าได้ทั้ง 5 หมวดพี่ก็จะตอบในข้อสอบจริงได้ เพราะว่าในข้อสอบจริงนะคะมันจะรวมทั้ง 5 หมวดแต่ว่ามันจะแบบ อย่างเช่น หมวดกฎหมายอย่างเงี้ยมันมี 50 ข้ออย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอข้อไหนเนาะแต่ว่ามันจะเออถ้าเราจำได้เราก็ตอบได้เนาะขึ้นอยู่กับเราด้วยค่ะลุยค่ะพี่ตั้งใจนะคะตั้งใจเออเพราะว่ามันก็มีแบบข้อซ้ำๆอยู่อันนี้ข้อสอบจริงใครอยากได้ข้อสอบจริงเขตนั้นๆทักมาหามิวได้นะคะเดี๋ยวมิวจะจัดการให้ค่ะเอาไปฝึกซ้อมได้นะคะ ก็คือการสอบตรงมันง่ายสำหรับมันง่ายนะสำหรับมิวมิวแค่อ่านออกเขียนได้ค่ะมิวใช้แค่ความจำล้วนๆเนาะมิวใช้แค่ความจำล้วนๆนะคะมิวแค่อ่านออกเขียนได้แต่มิวขยันฝึกฟังมันมี MP3 ในหนังสือค่ะฝึกฟังเสียงคนเกาหลีพูดจับ point ในโจทย์นั้นๆสีแดงๆก็คือ point ในโจทย์นั้นๆนะคะแล้วก็ฝึกฟังค่ะฝึกฟังเนาะฝึกฟังฟังเสียงคนเกาหลีเยอะๆมันก็อยู่ในหนังสือหมดเลยค่ะอยู่ในหนังสือหมดเลยนะคะลุยนะคะเพื่อสัญชาติเกาหลีค่ะถ้าสมมติว่าสอบตรงเนาะเราสอบผ่านแล้วถ้ารออนุมัติไม่มีลูกก็ประมาณ 19 เดือนค่ะหมิวนะหมิวรอหมิวไปดูข้อมูลแล้วคนที่ไม่มีลูกนะรออนุมัติสัญชาติ 19 เดือนค่ะแต่ตอนนี้ก็รอค่ะก็เราสอบผ่านแล้วเนาะเราสอบผ่านแล้วก็สบายแล้วค่ะพี่สบายโล่งแล้วค่ะมันดีตรงที่ว่าถ้าเราสอบผ่านเราถือ2สัญชาติค่ะเราถือ2สัญชาตินะคะเป็นทั้งสัญชาติไทยแล้วก็สัญชาติเกาหลีถ้าเราอยากไปอยู่ไทยเราก็ไปอยู่ได้ค่ะเป็นพลเมืองคนไทยถ้าเราอยากอยู่เกาหลีเราก็เป็นพลเมืองคนเกาหลีถือ2สัญชาติดีมากๆเลยจัดเลยนะคะใครถือ F6 พำนักอยู่ที่เกาหลี2ปีขึ้นไปนะคะจัดเลยค่ะก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าออกเนาะเราเข้าออกเกาหลีอย่างเงี้ยแล้วก็วันที่เรากลับไทยเราก็ลบออกเนาะสมมติว่ากลับไทย1อาทิตย์เราก็ลบออกแต่ส่วนมากอยู่เกาหลีเยอะเนาะหมิวนะอยู่เกาหลีเยอะหมิวไม่ค่อยได้อยู่ไทยเนาะเพราะหมิวทำสวนด้วยนะคะลุยค่ะถ้าสนใจหนังสือทักหาหมิวได้เลยนะคะหรือสงสัยอะไรสอบถามหมิวได้ค่ะหมิวยินดีให้คำแนะนำนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนหมิวก็ไม่รู้เมื่อก่อนหมิวก็งงเพราะว่าหมิวเป็นคนเข้าใจยากเนาะอ๋อหมิวเป็นคนเข้าใจยากหมิวก็เลยอธิบายละเอียดนิดนึงนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ